เปิดไมค์หรือยัง เปิดไมค์หรือยัง
นี่คือใคร
หนึ่งหนึ่ง ต่ออะไร เตะเข้าเหรอ
พักอยู่ไหนพักอยู่ไหนมาสิ
แค่นี้ก็ต้องตกใจนะครับ ผมเพิ่งเตะบอลเข้า ที่ช่อง 3 10 ปีเตะเข้าครั้งเดียว แล้วเหมือนกับเป็นการท้ากันเฉยๆ ใช่เป็นการท้ากันเฉยๆคือ ส่วนใหญ่ก็สบประมาทว่าไม่เข้าชัวร์
ก็อยู่หลังแล้วใช่ไหม
ไม่เคยได้เลยเฮ้ย นะครับ
มันเตี้ยไปอ่ะเจมส์ต้องหาเก้าอี้สูงมาก
สบายแล้ว
เลิกแล้ว
ครับ ถูกอาชีพอ๋อนับแล้ว
ดีแล้ว
เอางี้ดีกว่าคือเดี๋ยววันนี้ ผมเอาอันนี้ออกก่อนได้ไหม คือแบบ
เจมส์
มันแบบ
โยนมาทางนี้ก็ได้ โยนมาทางนี้ก็ได้
ตอน ไม่ไอตอนที่สมัยก่อน
ทางนี้ไม่พอ
ทางนี้ขาดแสง
เราก็ไม่ค่อยได้ไงเราเข้าแล้วช่วงนี้ก็สูงแต่ก็สูงครับ ดีใจครับ
ทำไมมืดจังเลยอ่ะ
ขอเป็น อะไร ครับ ไม่ใช่ โอเค อ่ะ ยิ้มก่อนไม่ได้ตรงนี้ช็อตเหมือนกัน โอเค ทีนี้คืออ๋อขา ดีขึ้นแต่ว่ายังมีอาการเล็กเล็กน้อยเล็กน้อยไม่เยอะไม่เยอะ
สรุป
คืออย่างนี้
นับได้เท่าไหร่ยังไม่บอกเลย
เดี๋ยววันนี้ต้องรีบออกไปเพื่อดูบอลไทย ที่เตะเข้าสนามแต่ไม่ได้ดูที่สนามนะหมายถึงว่าไปดูที่บ้านฮะ ดูด้วยกัน โอเคเอางี้ เดี๋ยวมาอย่างนี้ก่อนดีกว่า ผมนับตังค์แล้ว ยังไม่มีใครได้นับใช่ไหมไม่นับกัน
ไม่ไม่ได้นับ
บอกมาแล้ว
ก็ไม่รู้ไงเผื่อแบบเปิดถุงนับก่อนอะไรเงี้ย
เนี่ยออกไปจะได้ไปซื้อ
โอ้
เอาอย่างนี้ เราจะมาทายกัน
โห
ใครทายถูกนะเดี๋ยวมาถ่ายรูปคู่เลยมันนี้เลย
โอ้โห ย
จะโหทำไม
ใครจะนับได้ลูก กว้างมากเลยนะ
ไม่เป็นไร ฮะ ไม่ใช่หลักหน่วยไม่ใช่หลักสิบไม่ใช่หลักร้อยไม่ใช่หลักพัน
ว่าแล้วหมื่น
อ๋อขอโทษเลยเป็นหลักพัน
หมื่นขึ้นอยู่แล้ว อ้าว
โอ้โห เหรียญนี่ถ้าเกิดตั้งเนี่ยคือสูงแค่นี้เลย มีแต่เหรียญบาท5 บาท 6 บาทเต็มหมด อ๋อใช่โอเคอย่างนี้เรานับแล้วแต่ว่ากติกาเราคือไม่เป็นไรพูดพ่วงๆขึ้นมาเลย พูดพ่วงๆขึ้นมาเลย ค่อยๆแย้มไปเลยผมจะบอกถูกไม่ถูกแต่ว่าพอมา
พอถ่ายรูปมาเดิน
ไม่บอกคือไม่บอกมากกว่าน้อยกว่าก็พ่วงๆมาจะตอบเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าอย่าซ้ำกันมาก
หลักพัน
แต่ว่าอย่าถี่มากอย่าถี่มาก คุณให้เท่าไหร่ฮะ 6,100ไม่ใช่ครับผม ได้ครับ
นั่งได้
9,500ไม่ใช่ครับผม 4,120ไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เท่าไหร่นะ6,500ไม่ใช่ครับ
โหจะถูกไหมอ่ะ
5,800ก็ไม่ใช่ครับ
มาฉันจะทายบ้าง
เท่าไหร่ครับ 10,900ไม่ใช่ครับยังอยู่หลักพันครับผมครับครับผม 7,289ไม่ใช่ครับ ครับเท่าไหร่นะ 6,580ไม่ใช่ครับเท่าไหร่ครับ
เหมือน
ฮะ
เหมือนประมูลอ่ะ
8,300 8,300ไม่ใช่ครับเอ๊ะผมจำได้ไหมนะ ผมจำได้
เอาสักอย่างฉันจะตอบ
ใช่เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ 2,000 ไม่ใช่ครับ
อ่ะ
2,500ไม่ใช่ครับผม
ก็เขาไม่คิดว่าแกจะตอบนะ
1,800ไม่ใช่ครับ 5,200
เจมส์
ไปกวนนาง
แกไม่เรียกมึงไม่ได้คุยอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มันง่ายไปมันง่ายไป ครับพี่
9,999 บาท
อ่ะ
9,999 บาท
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
สวยไหมไหนสวย
ครับ ฮะ7,700 7,700ไม่ใช่ครับ
อะไรวะ
เอางี้เอางี้เอางี้
มีใกล้เคียงเปล่า
เอางี้
มันเมื่อยอ่ะก็เลยจะยืนอ่ะ
เออ ดูทรงแล้วจะทายอย่างนี้ก็คือทายอยู่เนี่ย
ก็เลยจะยืนอ่ะ
เอางี้นะ
มันเมื่อย
เป็นไง
ขอข้างหลัง
มันอยู่ประมาณ ระหว่าง
อืม คิด
7,000จนถึง 8,000แคบมากนะอุ้ยมันแคบไป ขอโทษครับพี่ขอโทษนะครับทุกคนครับ
อันนี้คือคนข้างนอกใช่ไหม
เจ็ดเท่าไหร่ครับ
ไหน
ไม่ใช่ครับ
คน
7,700 7,700
ฝั่งโน้น
7,200 7,200ไม่ใช่ครับ
ที่เขาไม่ได้เข้ามา
7,500ไม่ใช่ครับ
คือฝั่งเราอยู่ตรงนี้แล้วเขาให้เข้ามาไง
7,300ไม่ใช่ 7,600
แต่ขับเจมอยู่ฝั่งนั้นเขาก็ให้เข้ามา
ครับ 7,600 ครับพี่ ฮะ
ไปตกคนข้างนอกด้วยนะ
7,900 ไม่ใช่ครับ7,600ไม่ใช่ครับ7,800ก็ไม่ใช่ครับ7,800ไม่ใช่ครับ เดี๋ยว
7,500
ไอ้หนู ไอ้หนูแป๊บนึงไอ้หนู
เฉลยมาเถอะ
ไอ้หนูเลยไอ้หนูด้วยนะ
ไอ้หนูไอ้หนูเดี๋ยวจะไม่ได้ดูบอล
ใช้คำว่าไอ้หนูด้วยนะ
เอางี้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 
เหนื่อยจะตาย
มันเป็นเลขที่ไม่ถ้วน
เจ๊บอกใกล้เคียงก็พอลูก
หนึ่งในพัน ลงท้าย
19
จะเอาไปซื้อลอตเตอรี่กันหรือเปล่า
เออ
อ๋อโอเค มันเป็นเลขไม่ถ้วน ไม่ถ้วนคือไม่ถ้วนนี่หมายถึงว่า
มันคู่อยู่แล้วอ่ะเพราะทุกคนให้ 5 บาท10
โอเค มัน
บาทมันคู่
อยู่ในเรนจ์
อยู่แล้ววะ
7,000 ลงท้ายด้วย เลขคี่
9
ลง
1 7
มันมี4ตัวใช่ไหม
1 3
โอเค 7,000 ใดๆแล้ว
7 9
ใด
ก็ลงท้ายด้วยเลขคี่
1379
1353ไม่ใช่ 7453ไม่ใช่
ๆน่าจะเก้าข้างหลัง
7 7 7อะไรนะ
อ๋อแต่มีคนให้เก้าเก้าหลายคน
7458 ไม่ใช่ 7567ไม่ใช่
979
7979ไม่ใช่ครับผม755
73 7377
7527ไม่ใช่ครับ
7759 7377
7759ครับผม
โห
ครับ
แล้วเราจะรำถึงพันกันเลยใช่ไหม
จะไม่ได้กินเรื่องอื่นนะเนี่ยใครจะเลขกันในจบอีเวนต์แล้วเนี่ย
ครับ 7 8 8ไม่ใช่ครับ756ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
เจ๊เขาไปข้างหลัง
น่ารักครับผมชอบด้วย โอเคต่อผมติดตามเขายังติดตาม
เจม
เดี๋ยวเซลฟี่ได้ไหมโทษทีอะไรเนี่ย ชอบด้วยครับเป็น FC
เจม
เออ บ๊ายบายแล้วดิ
อ๋อครับ โอเค ต่อ
หลกอะไร
ใช่ที่อะไรนะ
เอาเรื่องของเรา
พี่หมาก พี่หมาก เออ ต่อ
อะไรนะ
เฮ้ย เจ็ด โอเคสโคปมันน้อยลงนิดหนึ่งเดี๋ยวจะไม่ได้ดูบอล
อ๋อเมื่อยละ มันรุ่งขึ้น
7,000 จุดจุดแล้วก็เป็นเลขคี่
7,000 จุดๆเลขที่
ทีนี้ แต่ไม่เกิน 7,500เอาละเอาละใกล้เคียงกันแล้วฮะ
โอ้ยเจ็บกิน
โอ้ sorry เอ้า ขยับเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
7 7 7 7
ไม่
ไม่ใช่
74
ไม่ใช่
74เหรอ
ครับผม
7477
ไม่ใช่ไม่ใช่หมดเลย
6
ไม่ใช่ 73ไม่ใช่ แม่งไม่ได้ดูบอลแล้ว โอเคเดี๋ยว16กูไปอีกนิดหนึ่ง
โอ้
โอเค
ย
ผมเอาอย่างนี้เลย
เฉลยมาเหอะ
7ไม่เกิน 7,500โอเค
ทางนี้เริ่มหัวร้อนละ
จะได้ถ่ายรูปไหมจะได้ถ่ายรูปไหม อยากให้ถ่ายรูปสักคนไหม ทายเป็นการทายเลขกันอยู่ทายเลขเงินอัดฉีดเงินอัดฉีดนะ เมื่อวานมา เมื่อวันก่อน
กี่โมงแล้ววะ
โอเค เมื่อกี้เรามี7จุดจุดแล้วก็เลขคี่ใช่ไหม อันนี้นะเราจะเป็น7 2จุดแล้วก็เลขคี่ ให้หาแค่2ตัวให้หาแค่2ตัว ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แล้วถามว่าจะจำได้ไหมว่าพูดอะไรกันไปบ้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ฮะ ไม่ใช่ครับ 7ไม่ใช่ครับ7297ครับผม
หลักร้อยเหมือนกันนะหาตัวเลข
เป็นรุ่นโหมเลยนะก็นะ ผมไม่ตั้งใจ
จริงจังมาก
7239ไม่ใช่ครับ723ไม่ใช่ครับ
1 2 3
ไม่ใช่ครับ275 7215 7235ไม่ใช่ครับ
36
729ไม่ใช่
7236
63 63ไม่ใช่7285ก็ไม่ใช่ ครับ772 7221ไม่ใช่ครับ
ข้อมูลเลย
ใครนะเมื่อกี้เงียบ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  คือเมื่อกี้เนี่ยมันมีแหละมาถูกแต่ไม่รู้ว่าใครใช่ไหม แม่งเหมือนเดิม จะฟังทางนี้
ถามทีละคน
แฟนคลับคนอื่นเขาเยอะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราก้าวร้าวขอโทษนะครับ ฮะ เจ็ดแล้วนะครับ7227ถูกแล้วครับผม
เมื่อกี้แกก็พูด 227
เป็นไง เป็นไง
เหรอ
เป็นไง
เราพูดไปเถอะ
ไอ้หนู
เราพูด
ก็ถูกเลย
จะสอง
มั่วไปเรื่อย
แต่เหมือนเราจะพูด
เออ
ผมชอบดีนะครับ เล่นแบบเล่นๆกันนะครับ
จำไม่ได้แล้วไงแต่ไทยมั่ว
เล่นๆกันครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ
เหมือนแกพูดแรกๆอ่ะ
น่าจะไม่ได้ยินหรือเปล่า
เอามือถือแล้วมือถือแล้วเดี๋ยวเช็คที่ให้
จะขอกล้องใหญ่ด้วยวะ7227ใช่ไหม เยอะมาก
ขอบพระคุณครับ เป็นไงเป็นไง ฮะ อ๋อดวงดีมาก อันนี้คือ ทวงไง แบบไม่มีดวงแต่มีตังค์ประมาณนี้ คือลักษณะเป็นแบบนี้ไง ใช่ไหม แบบ ใช่ คนเราใช้เงินแก้ปัญหาอยู่แล้ว ก็ชิวๆหรือว่าไม่มีดวงไม่เป็นไรเรามีตังค์กันได้เลย โอเคนะครับ อ่ะ และเลขที่ออกนะครับไม่ใช่สลากกินแบ่งรัฐบาล การที่คุณจะเอาไปแทงอะไรซี้ซั้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยนะฮะถ้าถูกหรือไม่ถูกอะไรไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยตำรวจจับหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในที่สาธารณะมากนะฮะ
หวยลาวหรือเปล่า ตัว
โอเค เลขที่ออกตอนนี้คือ7227นะฮะ ฮะ ใช่ตอนแรกนับเหรียญก็ไม่ได้คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
ไม่มี ไม่มีใครส่งรูปให้นางเหรอไม่เป็น
คือยกถุงกลับบ้านหนักมากคือแบงค์นี่แบบแบงค์20อย่างเงี้ยแบงค์20อ่ะ แบบโอ้โหแล้วก็เหรียญอย่างเงี้ยเหรียญ5เหรียญ5เหรียญ10ข้ามเหรียญ5เหรียญ10 หนักเต็มถุงเลยครับ
ข้างหลังเขาไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
อะไรนะ
วันนั้นที่ได้มา
ตรงนี้เขาไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
ไม่รู้
อะไรครับบ๊ายบายครับ
ถ้าถ่ายเขาน่าจะบอกให้เราหลบ
ครับไม่ทราบครับ อ๋อพี่บอนนี่ อ๋อ
อะไร
อะไรอ่ะ
เป็นการ ร่ายเรียงจิตศรัทธา จากผู้ที่ไปนั่งเฝ้า รอคอยพี่บอลมา10 ปี อ๋อจากจิตศรัทธาของพวกท่านนั่นเองขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
เธอเตะเข้าสามลูกแล้ว
อะไรนะครับ
จำไม่ได้
ตัวเองยังลืม
ผมน่าจะเคยลูกหนึ่งมั้ง
สาม
สามลูกนี้ลูกที่สาม
ลูกที่3เลยเหรอ
เออ
ใช่
ผมเก่งขนาดเลยปะ
เออ
ก็ไม่อยากจะคุยนะแต่แค่แบบ ไม่ค่อยได้ออกสื่อแต่จริงๆมีความสามารถมาก ตอนไหนวะ ยังจำไม่ได้เลย แต่จำได้ว่าหลังๆคือไม่เข้าเลยจำได้แค่นั้น
ปีแรก
อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็ปีไหนจำไม่ได้
ปีนี้เขาปล่อยให้ แต่ปีนี้แบบยิงคมจริงผมแบบ ผมไปแบบตั้งใจแบบมุมนั้นแล้วแบบมันพอดีเลย คือยังไงก็รับไม่ทันผมบอกเลย จริง ต่อให้เป็นโอฮาน่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ ขอโทษขอโทษโอเคทีนี้
หน้า
คือตอนแรกไม่รู้หมายถึงว่าพอเตะเสร็จใช่ไหมแล้วก็เจ็บแล้วก็ไปนั่งให้เขาประคบใช่ไหมแล้วเราก็ลุ้นว่าแบบมันเป็นยังไงต่อสรุปมันไม่มีใครเข้าจริงเหรอ จริงเหรอคนแรกไปเลย คือเจ็บแล้วก็นั่งอยู่ข้างหลังแล้วเราก็ยืนบังนะดูไม่เข้าเปล่าวะไม่เข้าเปล่าวะคือโอเคถ้าเกิดว่าถ้าตอนหลังมาแล้วคุณมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีใครแบบเตะเข้าเลยอะไรเงี้ยอันดับแรกคือสิ่งที่คิดก็คือว่า แม่งแบบเก่งมากเลยนะเพราะว่าปีนี้ไม่มีใครเตะเข้าเลย อันดับต่อไปคือกูเป็นตัวซวยแน่นอน ทุกคนลองคิดดูอย่างคุณโป๊ปธนวัฒน์เนี่ยอย่างคุณโป๊ปธนวัฒน์เนี่ยเป็นมือหนึ่งทางด้านการเตะบอลเลยนะพี่ชายผมนี่แบบ คือ ทุกคนนี่บอกว่า skill การเตะบอลนี้ดีเด่นกว่าผมแน่นอน ผมว่ามันต้องเป็นตัวซวยเพราะว่าเข้าเราก็เลยแบบมันแบบแต่ไม่เป็นไรยังไงเราก็เอ่ยอยู่ดีว่าเราเข้า
เออ
ใช่ไอ้ลูกที่วิ่งเนี่ยผมแบบกระชากเต็มที่แล้วคือ กล้ามเนื้อมันแบบไม่ได้จริงๆแบบมันต้องหยุดก่อนไม่งั้นนี่ ถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บนี่ผมวิ่งนี่ทะลุไปแล้วนะ ทะลุไปแล้วสมังแล้วผมบอกเลยจากสนามสุดเพราะว่าแบบขาแข็งแรงมากจากการเป็นนักวิ่งมาก่อนในชีวิตนะครับเพราะว่าแบบแข็งแรงแข็งแรง ครับพี่ โอเค เดี๋ยวจะรีบไปดูบอลไทย ไปเชียร์บอลไทยด้วยนะฮะเพราะว่าตอนแรกดูตอนที่เขาเตะที่เกาหลีปีนี้มาเตะที่ราชมัง มีใครมีบัตรไหมขอหน่อย ไม่มีปัญญาขายเลย อะไรนะ ไม่มีเหรอ เผื่อมีใครปรากฏตัวโอเค แต่ว่า ค่อนข้างเท่นะปีนี้บอกเลยงานบอลผมแบบเต้นอะไรก็ไม่ผิดจังหวะลิปซิงก็ไม่มีผิดสักคำ
โอ้ย
แต่ ผมบอกเลยว่าแบบ
เก่ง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 
มันแบบ เต้นอะไรนี้ หมุนเสานี่ง่ายมากเลยครับพี่ ปกติเลยอ่ะปกติเลยผมบอกเลยเพราะว่าไอการหมุนเสาการเต้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันแบบ มันเท่มาก เบลนั่งไม่หนักอยู่แล้วไม่หนักแล้ว แข็งแรงมากผมบอกเลยผม ซ้อม2 วัน ไม่อยากจะคุยจริงๆไม่เรียกว่าซ้อม2 วันนะคือ ประมาณซ้อมประมาณ 4-5 ชั่วโมง แต่ว่าคือบอกทางช่องเขาไปแล้วว่าแบบพี่ไม่ต้องให้ผมซ้อมเยอะหรอกแบบมันเก่งมากในเรื่องของการเต้น มันอยู่ในสายเลือดอะไรเงี้ยคือเต้นยังไงก็ได้ เรียกว่าครู เขาบอก2-3 ชั่วโมงก็พอพี่ไม่ต้องเยอะพี่ต่อมาเลยพี่ถ่ายแค่คลิปมาก็ได้เดี๋ยวผมไปแค่แบบอ๋อได้แล้ว แบบเท่เลยแล้วก็เล่นฟุตบอลก็ ก็เท่ยิงเข้า แต่ในเกมก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ก็พยายามอยู่แต่เตะไม่ค่อยเป็นจริงๆ โอเคแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับดีใจมากๆที่ทุกคน คนได้ไปงานนี้ด้วยแล้วก็มาวันนี้ด้วย เงินทั้งหมดนี้ อยู่แล้ว
รักษาขาอ่ะลูก
เดี๋ยวมันจะมีเงินทำบุญเดี๋ยวฝากบอกกับทุกคนมีเงินทำบุญตอนที่เราไปจัดแฟนมีตกันตอนนี้ยังจัดระบบระเบียบไม่เสร็จแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไปทำบุญเดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวเอาเงินส่วนนี้เข้าไปเติม ในกระเป๋า ตัวเอง ครับ ไม่ต้องนับใช่ครับผม ก็ทั้งหมดก็น่าจะถอนแล้วไม่ต้องไปทำบุญแล้วเราขอเข้ากระเป๋าแล้วกันครับผมเดี๋ยวเอาไปทำบุญที่ไหนเดี๋ยวเอามาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ผมซีเรียส
เจมหันไปมองน้องเขิน
ไปได้
น้องนักเรียน
เก็บถุงละ 3,000 เอาอีกเหรอ แม่งเลย อ๋อขอโทษครับ สวัสดีครับ
น้องเขิน
ไม่ต้องฟังนะ ผมก็ฟังได้ครับแต่ว่าผมแซวเล่นกันเฉยๆ โอเคผมตกใจ เดี๋ยวไปมอบเงินที่ต่างๆถ้าเกิดว่ามัน แต่มันไกลหมดอะเพราะว่าตั้งใจว่าจะไปทำที่บนเตียง ตาม ต่างจังหวัดไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
แมวสอนเรายังไปมาแล้วเลยเจ
เชียงรายเชียงใหม่อะไรเงี้ย
ไปมาแล้ว โซลาร์เซลล์
เธอไปได้เราไม่ไป
โอ้ย
เจมรู้ไหมว่าตัวเองเคยบริจาคโซลาร์เซลล์อ่ะ
โซลาร์เซลล์เคยไปมาแล้ว
อ๋อใช่
จอย
คือตั้งใจจะไปทำแบบอย่างนั้นก็มีแบบที่กำลังที่คุยไว้ก็จะมี เรื่องน้ำสะอาดเรื่องโรงอาหารเรื่องที่พักอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือเป็นห้องเรียนอะไรเงี้ยครับที่ ปีนี้อยากจะทำ เป็นเงินของทุกคนแหละครับ แต่เงินในงานแฟนมีตเป็นของผม ทัวร์ก่อน เก็บเยอะมากเลยแต่ว่าโอเคยินดีมากครับถึงจะร้อนมากก็ตาม งานบอลก็ร้อน โอเคตั้งปฏิญาณไว้ก่อนว่าจะไม่จัดงานเอาดออีกแล้ว เพราะมันร้อนมาก แค่งานบอลก็ท้อแย่ โอเคครับทุกคน ขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆเอ้ยอ๋อขอโทษเซลฟี่ ไม่ได้เซลฟี่กันเลยขอบคุณ ขอโทษนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พออยู่ในสยามก็แบบมีมากหน้าหลายตานะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อะไร
พออยู่ในสนาม
ทำไมมันสองมาตรฐานแบบนี้วะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีคร สวัสดีครับ
แหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อสวัสดีคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลงมาข้างล่างก็ได้นะคะ
สวัสดีครับ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ คือว่า
เงียบเลย ขอแล้วขอแล้วขอแล้ว เขินเขาเดี๋ยวเขาไม่ได้ สวัสดี ที่มันร้อนเขาใช้เสียงเขาไม่ได้ยินเลย
มันไม่เห็น
อ๋อ
ลงเปล่า
ฮะ ครั้งเดียวครั้งเดียวพอครั้งเดียวพอแล้ว ไม่สวย อ๋อ ลูกค้าอยู่แล้วครับ ช่วยกันนะครับคนสวย
ดังๆนะโอ้ย
ครับ ถ้าน่าจะสวย น่าจะสวย ไม่สั่งเลย
อะไรนะ สวยไม่สั่ง
โอเคโอเค เจ้าสัวโอเคอะไร
อยู่ในนี้ ถุงใหญ่พี่อะ
เจ้าสัวเอ้ยโอเคโอเค เก่งนะอ่ะอันนี้พอไหมเนี่ย แล้วก็หนึ่งสองสามเจ้าสัว
ของพี่อะ
เก่งไหมเก่งไหม โอเคหนึ่งสองสาม
งานบอลเนี่ย
ลงเป้าถ่ายอะลงเป้า
ขอบคุณครับ
ถ่ายไปอะลงด้วย
ลูกค้าอยู่ ขอดีนะ ครับ ลูกค้าอยู่โอเคไม่เป็นไร ไม่ได้เลย
ถ่ายรูปใช่ไหม
เดี๋ยวนะ โอเค มีตากล้องทั้งหลายนะฮะเดี๋ยวเราจะลากันเท่านี้เดี๋ยวผมจะยืนให้ถ่ายรูปก่อน
พี่นุ๊กถ่าย เราไม่มีกล้อง
ด้วยท่าทีอันหล่อเหลาเอาเรื่อง ขอโทษนะถ้าเกิดใครเพิ่งมาแล้วแบบไม่เสียงขอโทษนะครับ
นี่ไงแต่
ถ่ายเป็นรูป
ขอโทษนะครับโอเค
พี่หนุ่มถ่ายไปแล้ว
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปเหรอเนี่ย
นี่ไง
ทำตัวดีๆเลยครับ คนอื่นเขาอยู่เยอะ ได้ครับ ได้ครับ
มายัง
ท่าน ไหนวะคนอยู่ไหน
มือนิ่ง
ทางนี้ด้วยค่ะ
ๆเจมส์
เฮ้ยอย่า
มันไม่เห็นไงมันไปนะ น้องเห็นเป็นมือถือไง
เจมส์เจมส์ เขาปิดไมค์หนีแล้ว
นางไม่พูด
ขอบคุณครับ
จะพูดเบาทำไมลูก
ขอบคุณมากๆนะครับ
โอ้ย
มันแน่จริงเว้ย ตกไม่ธรรมดาเว้ย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออร้ายกาจ
คือคุณต้องการอะไรนะ อ๋อโอเค ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ไม่ชิน
เนี่ยเห็นไหมก็ดูแบบ ดูไม่จริงใจขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับคนสวยขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
กลับบ้านดีๆนะ
ทำไมเขาหายใจแรงขนาดนั้น